สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเพื่อนๆมาชมแมลงเต่าทองสีเขียวนะคะ แมลงเต่าทองผู้ปราบศัตรูพืชในสวนหลังบ้าน โดยส่วนมากแล้วเมื่อกล่าวถึงแมลงในสวน คนทั่วไปจึงนึกแต่เพียงว่าแมลงชนิดต่างๆนั้น มีหน้าที่เพียงแค่ช่วยในการผสมเกสรของดอกไม้ หากแต่แท้จริงแล้ว แมลงเหล่านั้นหลากหลายสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ภายในสวนของเรา กลับทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิด วันนี้บ้านพยุงวงศ์โดยป้าดม นำพาชาวบ้านชาวสวนมาดูหนึ่งในผู้ปราบศัตรูพืชที่ซ่อนตัวอยู่ในสวนของเราอย่างแมลงเต่าทอง แมลงเต่าทองที่นำเสนอในวันนี้เป็นแมลงเต่าทองสีเขียว มาดูกันว่าเจ้าแมลงเต่าทองนี้สามารถช่วยในสวนของเราปราศจากศัตรูพืชอย่างไรบ้าง แมลงเต่าทองเป็นแมลงในตระกูลแมลงซึ่งมีมากกว่า 5,000 สายพันธุ์ทั่วโลก แมลงชนิดนี้มีขนาดเล็ก โดยทั่วไปจะมีสีสันสดใส เช่น สีแดง สีส้ม หรือสีเหลือง พร้อมจุดสีดำบนหลังลักษณะเด่นนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้มันดูน่ารัก แต่ยังช่วยเตือนศัตรูตามธรรมชาติว่า แมลงชนิดนี้มีรสชาติที่ไม่พึงประสงค์ แมลงตัวจิ๋วลักษณะป้อมกลมที่มาพร้อมกับปีกสีเขียว ระคนด้วยจุดสีสันสวยงาม ขนาดเล็กทั่วทั้งปีกที่มักจะเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ภายในสวนของใครหลายๆคน ถูกเรียกในชื่อแมลงเต่าทอง โดยสาเหตุที่ถูกเรียกว่าเต่าทองนั้น มาจากเมื่อปีกเต่าทอง พับปีกเข้าหากัน จะมีลักษณะกลมเหมือนกันกับเต่านั่นเองแมลงเต่าทองนั้นถือได้ว่าเป็นแมลงที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการเพาะปลูกพืชไม่ว่าจะเป็นชนิดใดก็ตาม โดยแมลงเต่าทองจะทำหน้าที่ต่างๆภายในสวนดังนี้ ทำหน้าที่กำจัดเพลี้ยไรและแมลง แมลงเต่าทองคือนักล่าตัวฉกาจในสวน พวกมันจะกินไข่อ่อนของเพลี้ยและตัวไร รวมถึงแมลงชนิดเล็กๆที่เป็นศัตรูกับพืชพันธุ์ในสวน โดยแมลงเต่าทองนั้นสามารถกินไข่อ่อนของเพลี้ยได้ประมาณ 1,000 ตัวต่อวันเลยทีเดียวละ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือควบคุมประชากรของทาก เมื่อทำสวนหรือปลูกผักเราจะเห็นได้ว่ามักมีทากตัวเล็กๆเข้ามาในสวนแทะเล็มผัก หรือผลผลิตของเราอยู่เสมอ แต่เมื่อไหร่ที่มีแมลงเต่าทองบินร่อนเข้ามาในสวน ก็สามารถมั่นใจได้เลยว่าบรรดาทากที่ชอบเข้ามาทำลายผลผลิตจะมากวนใจน้อยลงเนื่องจากทากนั้นเป็นหนึ่งในอาหารของแมลงเต่าทอง เมื่อใดที่มีทากในสวน เมื่อนั้นแมลงเต่าทองก็จะบินโฉบเข้ามาทันที อีกประโยชน์อีกข้อหนึ่งก็คือผลิตปุ๋ยให้ต้นไม้ หลังจากแมลงเต่าทองกินอาหารจนอิ่มแปร่แล้ว แมลงเต่าทองก็จะทำการปล่อยมูลออกมา ซึ่งมูลของแมลงเต่าทองนี้เอง ที่ได้กลายเป็นธาตุอาหารให้กับต้นไม้และพืชพันธุ์ในบริเวณโดยรอบ ประโยชน์อีกประการหนึ่งก็คือผลิตสารกำจัดแมลง แมลงเต่าทองจะทำเมื่อเข้ามาสวนของเรา คือการผลิตสารเหนียวที่ชื่อว่าโพลิส ซึ่งมีฤทธิ์เป็นอันตรายต่อแมลงและศัตรูพืช ได้สารโพลิสจากแมลงเต่าทองนี้เอง สามารถฆ่าแมลงและศัตรูพืชชนิดต่างๆได้ดีทีเดียวเลยล่ะ นอกจากที่จะช่วยดูแลปราบปรามศัตรูพืชแล้ว แมลงเต่าทองยังมีอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเนื่องจาก หากพื้นที่นั้นๆเป็นพื้นที่ที่มีสารเคมี แมลงเต่าทองก็จะไม่ย่างกลายหรือบินวนเข้าไป หากในพื้นที่ใดที่มีแมลงเต่าทองบินเหนืออยู่ ก็สามารถอนุมานได้ว่าพื้นที่บริเวณนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความสมบูรณ์ทางชีวภาพสูง และนี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราควรรู้ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ